สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมปลาคาร์ฟค่ะ ปลาคาร์ฟรุ่นลูกแล้วนะคะ เลี้ยงไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆ แล้วก็มีปลาหางนกยุงด้วยค่ะ ปลาหางนกยุงไม่รู้มาจากไหนนะคะ <laughs> เอามาปล่อยตัวสองตัวแล้วมันก็เกิดออกมาแบบนี้ค่ะ ปลาหางนกยุง
มีตัวเดียวเลย
เมื่อก่อนมีตัวเดียวนะคะ นี่มันแพร่กระจายมาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้ว น่าว่ามันติดมากับสวิงไหมพี่เวลาเราตักตรงนู้นแล้วมันก็มา
ไม่ไม่มันหม่อมปลากับปลาเนี่ยแล้วมันมันเกิด
อืม
มันตั้งตอง
มีตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มาเกาะที่แขนด้วย บ้านเราเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ มีสัตว์เยอะแยะเลยค่ะ มีตัวอะไรคะเนี่ย ตั๊กแตนตัวสีเหลืองพี่
อืม
ตั๊ก
งานปากครับอยู่ไหนเนี่ยน้อง
เออตั้งที่ข้างประตูนี้ ตั๊กแตนตัวสีเหลืองก็มีค่ะ เทอาหารให้แล้วนะคะ กินกันใหญ่เลย
มันตกหลกมากเลย
น้ำตกสวนหน้าบ้านค่ะ รกมาก เหมือนป่าอเมซอนแล้วค่ะ เมื่อก่อนปลูกบัวด้วยนะคะ บัวตายไปแล้ว ไม่มีเวลาดูแล สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ช่องน้องไทเกอร์นะคะ น้องไทเกอร์เป็นลูกของเอ่อพ่อหลีแม่ปาช่องร้อยแปดอาชีพนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ พามาดูสัตว์สวยๆงามๆที่บ้านของเราและที่อื่นๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำตกหน้าบ้านรกมากเลยค่ะ พี่หลีกำลังจะเปิดน้ำตกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันน้ำตกยังไหลดีหรือเปล่า
ไม่ได้เปิดนานนะ
ไม่ได้เปิดหลายวันแล้วค่ะ ฝากช่องเล็กๆของน้องไทเกอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยแชร์กันหรอกเนาะ ก็จะกดไลค์กดถูกใจนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ค่ะ พูดคุยกับน้องปลาได้นะคะ <laughs> ปลาที่เป็นคนแล้วก็ปลาที่เป็นปลาเนี่ยค่ะ ปลาที่เป็นคนก็คือดิฉันเองนะคะ ส่วนปลาที่เป็นปลาก็คือปลาในอ่างนี่ค่ะ <laughs> เอาพี่ลีเสียบปลั๊กเลยค่ะ เรามีหลายอ่างนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอ่างนี้ อ่างนี้มีนกกระยางอยู่ค่ะ แต่ว่ารกมากเลยค่ะ ไอ้ตัวจอกเนี่ยมันขึ้นมาไม่หยุดเลย อ่างนี้มีปลาหรือเปล่านี่พี่ ตายหมดแล้วยังเนี่ย จอกมันเยอะมากเลยค่ะ มีลูกกบลูกเขียด พี่ อ่างนี้ไม่มีปลาแล้วเหรอ
ไหนนะ
ไม่ได้ล้างมั้ง
เมื่อก่อนมีเหรออันนั้น น้ำฝนมันลง
วันไหนว่างๆหรือออกมา เล่นอ่ะ
นี่เลยที่เรา
อ่างนี้น่าจะไม่มีปลาแล้วนะคะ น้ำใสอยู่นะได้น้ำฝน แต่ว่าพี่หลีเอาใบเตยเอาอะไรมาปลูกนะคะ ปลาเลยอยู่ไม่ได้
ไอ้อัน ฝนลงน้ำฝนลงนก
ตรงนั้นก็เหมือนกันพี่ ตรงข้างล่างนั่นพี่ช่วยเอา หนูออกมั้ง เดี๋ยวพาเดินชมสวนหลังหน้าบ้านค่ะ ไปดูอีกอ่างหนึ่ง รกนิดนึงนะคะ
ลงไม่ได้เวลาแรง
น้องไม่ห้ามเดินเลยนี่เพียว รกไม่มีเวลาดูแลเลยค่ะ โอ้ยต้นไม้ก็ เมื่อก่อนขายต้นไม้ด้วยค่ะ ก็เลยรกๆตอนนี้ก็ยังขายค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ ไปขาย โอ้ย พามาดูตรงนี้ค่ะ นี่ก็มีปลานะคะ อันนี้เป็นข้างหลัง ข้างหลังน้ำตกค่ะ เขียนว่าปาลีร้อยแปดอาชีพ นี่ พามาชมสวนค่ะ แล้วก็ดู เรียกน้องไทเกอร์มาหน่อยพี่ น้องไทเกอร์ไม่มาดูเลย นี่ก็มีปลานะคะ แต่ว่า อ่างนี้เขาอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ เขาก็เลย พี่ให้อาหารอย่างแรงเลยนะ มันนี่กินมดเออให้มาจัง
มา
อะไรให้มันเยอะจัง ประกาศว่ามันจะกินได้มากพี่ ไอ้พันนิว กะว่าสามวันให้ทีเลยไม่มีเวลาให้นะ ดูตัวนั้นหางสีเขียวสวยจัง ดูดูพาอาหารไปหางสีเขียวพาอาหารดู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  นี่นี่นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้กำลังจะพาอาหารไปไหนเนี่ย นู่นนู่นนู่นพาอาหารไปไหน <laughs> ปลาหางนกยุงค่ะพามาชมปลาหางนกยุง พี่ลีเปิดน้ำตกแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันค่ะ นี่ค่ะน้ำตกไหลแล้ว ไม่ได้เปิดหลายเดือนแล้วนะคะ ปลาเล่นน้ำกันค่ะ สวยไหมคะน้ำตกของปาลี พี่ลีเป็นคนทำเองนะคะใครยังไม่ดูคลิปวิธีการทำน้ำตกก็ไปดูได้ในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพามาเที่ยวชมไม่ได้เจอน้องไทเกอร์เลยน้องไทเกอร์ตื่นแล้วไม่รู้ไปไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ข้างล่างนะคะเดี๋ยวน้องไทเกอร์จะไปเที่ยวหานะคะสวัสดีค่ะ